บิมเบรียนกาปูชิโนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Brainrot นั่นเองนะก็คือเกมสมองเน่านั่นเองใครที่เล่นแล้ว ก็จะจำเป็นที่จะต้องสมองเน่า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 นั่นเองนะเฮ้
Borbaloni luli loli.
แล้วก็คือให้เราทำการ ดูเงินนะว่าเรามีเงินเท่าไหร่ ถ้าเราเงินพอแล้วก็สามารถเอาตัวนั้นได้ พี่ก็คงจะต้องเอาตัวที่มันกากๆก่อนละมั้งนะ ทำอะไรได้นะ นี่คือตัวที่เราจะต้องเอาไปนะนี่มันชื่อว่า
Nubini Pizzanini.
นูพิซซ่าพิซซ่าใช่ไหม เดี๋ยวนะใช่ปะ นูพิซซ่าน่าจะมั้งนะทุกคน อันนี้มันชื่อว่าทิปปิชัปป้าอันนี้ บุมบุมบาราบีบริมตึมตึมปะปิม
Fluri fluri.
สมองเน่าจริงๆไม่มีใครขโมยของเราหรอกเพราะว่าเรายังกากอยู่ เราก็ยังเพิ่งอย่าปิดนะ อันนี้เอ้ยไม่ใช่ สิมันต้องเก็บอย่างนี้คุณโพก็ตามเข้ามานะทุกคน
Liri li lari la.
แล้วก็รอนะ มีเงินเท่าไหร่นะ พี่มีเงินเท่าไหร่แล้ว เอาเป็นว่าเงินมันไม่โชว์กันนะเพราะว่าพี่ปิดไว้โอเค ปิดไว้เลยไม่ให้เพื่อนเข้ามาคุณโพจะมาขโมยของเรา ไม่ได้นะ นี่ ปึ๊บเลยเก็บเงินนะ ซื้อตัวไหนด
Nubini Pizzanini.
ี ซื้อตัว ทิปปิชัปป้าเหรอ ตัวหนูหรือเปล่า ไม่มีตัวไหนเลย ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆก่อนนะ ร้านของคุณล็อกแล้ว ล็อกแค่60วิเองนะ เราต้อง rebirth ก่อนนะคะคนมันถึงจะ ได้เยอะกว่านี้ ตอนนี้พี่ได้ลบนูพิซซ่าพิซซ่าไปแล้ว และพี่ก็ขอซื้อนูพิซซ่าพิซซ่าใหม่
Nubini Pizzanini.
ตัวนี้ด้วยนูพิซซ่าพิซซ่า
Nubini Pizzanini.
อะไรไม่รู้แพงมาก ตัวไหนดีวิ ฟาร์มใครอะ พี่หาตัวที่พี่อยากได้ก่อนเอาหนูตัวนี้ดีไหม พี่ว่าพี่เก็บเงินซื้อหนูดีไหม โอ้ได้เงินช้ามาก
Nubini Pizzanini.
นูพิซซ่าพิซซ่า นูบินิพิสมินี นูบินิพิซซ่าบินี โอ้โห นูบิทิสมันเดบิสตีอะไรไม่รู้
Nubini Pizzanini.
มันคืออะไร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  อันนี้เหรอกวางกูอยากได้กวางอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะตัวไหนดี นี่
Nubini Pizzanini.
กูอยากได้ทุงทุงอ่ะโนพิซี่พิซี่ไปโนพิซี่พิซี่
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
ไปอยู่บ้านฉันก่อนเลย ตอนนี้ฐานของพี่นี่มีแต่โนพิซี่พิซี่โนพิซี่พิซี่กับโนพิซี่พิซี่ โคตรเยอะ เราก็จะทำการปั๊มเงินกับไอ้เจ้าโนพิซี่พิซี่นะตัวสีกับตัวสีฟ้าๆนะ มีแต่คนเข้ามาแล้วออกเกมเขากลัวโดนขโมยมั้ง โยโย่เธอโผล่มาจากไหน ใจฉันมันหวั่นมันไหว ไหนไหนไหนตัวนี้น่าจะได้นะ500เก็บเงินก่อนอย่าเพิ่งไปนะ นี่นะระดับ diamond นะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวสีฟ้าๆเงินครบยังเงินครบยังเงินครบยังเนี่ย ขายเลยดีกว่า ปึ๊บ ขายเลย ให้เหลือแต่ตัวนี้ ทำการวิ่งไปซื้อเลยอย่าเพิ่งไปนะอย่าโอเค
Tim Cheese.
เงินครบแล้วกว่าจะได้ตัวนี้มาอย่ามาแย่งนะอย่ามีใครมาแย่ง กว่าจะได้นี่มันลำบากนะ นี่โอ้โหได้ทีละน้อยมากทีละ5 บาท สปินกูสามารถสุ่มสปินได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มสปินดูนะขออะไรก็ได้ขอเงินขอมือตก เงิน 25K ทุกคนอุ้ยดีมากเลยเนี่ย ล็อกก่อน พี่สามารถซื้ออะไรได้นะเงิน 25K ซื้อนี่ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นี่
Boneca Ambalabu. Fluri Flura.
อุ้ยตัวนี้ก็ดี
Svinina Bombardino.
<laughs> ทุงทุงทุง ไดมอนด์
Tung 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 Sahur.
หุยอะไรอ่ะ
Liri li lari la.
เอาไปเลย
Nubini Pizzanini.
อันนี้อะไรไม่รู้ไม่สวยเลยไม่เอา น
Cappuccino Assassino.
ี่ คาปูชิโนซาซาซิโน พี่ชอบทาราเล่และทาราล่าแต่มันน่าจะเป็นระดับยากนะ มันไม่มีออกมาเลยอะ
Liri li lari la.
แสดงว่าทาราเล่และทาราล่าเป็นระดับหายากกับไอ้ตัวเครื่องบินน่ะ อุ้ยคุณโพปิวมาแต่ไกล ดูสิทุกคนตอนนี้ฐานพี่เต็มแล้ว มีแต่ตัวได้เงินดีๆดีมากเลยอะเงิน 25K พี่โคตรดวงดี ปึ๊บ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 อุ้ยหุยหุยหุยล็อกก่อนไหมล็อกก่อนปึ๊บ เราออกไปหาดูดีกว่าตัวนี้เอามา อะไรนะ เต็มหมอหุยทำไงดีจะไปแล้ว ขายตัวไหนแล้วไหนมันได้เงินช้า
Borbaloni Luliloli.
ไม่มีตัวไหนได้เงินช้าเลยมีแต่ตัวได้เงินเร็ว อู้ตัวคาปูชิโน่ตัวนี้มันได้เงินเร็วมากเลยทุกคนกับไอ้เจ้าทุงทุงทุง พี่ว่าพี่ขายตัวนี้ดูพิซซี่พิซซี่อันนี้ก็ได้ไม่ค่อยดี นี่ด้วยนี่ก็ อันนี้ได้เงินช้ามากออกเลย โอเค อันนี้ก็คือตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนได้ช้า โอ้โห มีแต่ตัวได้เงินช้าๆ ตัวนี้ได้เงินช้าลบออกเลย นี่ได้ ตัวนี้ก็ลบได้เงินช้า เหลือ2ตัว นี้ช้ามากเก็บ นี่ได้เงินเร็วมาก แล้วก่อน เดี๋ยวมีคนขโมย <laughs> แต่เราจะไปขโมยของคนอื่นกันนะ ตอนนี้น่าจะมีเงินประมาณหลายพันแล้วแหละ พี่ว่าพี่เอาตรงนี้
Bandito Bobrito.
ตัวหมีตัวนี้ ทุงทุงทุงเอ้ย ใช่เอาทุงทุงไปเลย
Tung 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 sahur.
อย่าแย่งใช่ไหมเพื่อน นี่ตัว นี้ดี
Trippi troppi.
เอาแต่ตัวสีชมพูได้ไหมเนี่ย ตัวที่พี่เอามานี่มีแต่ตัวติดระดับอันนี้ทุกคน ระดับสีชมพู โหตัวนี้ได้เงินดีมาก นี่ก็ยิ่งได้เงินดี โหมีแต่ตัวได้เงินดีๆอ่ะ ขึ้น1,000แล้วอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้ก็ปั๊มเงินเร็วเลยนะสิ อุ้ยตรงฝั่งทางนี้ได้เงินทุงทุงทุงตัวนี้ได้เงินเยอะมาก 3,000 แล้วอ่ะ เร็วกว่าไอ้พวกคาปูชิโน่ซาซิโน่แล้วก็ไอ้ทูทูทูสีฟ้าอีกอ่ะ ไอ้ทูทูทูสีชมพูนี่โคตรเร็วอ่ะ
Lionel Cactuseli.
ได้เงินโคตรเยอะ โอเค เรียบร้อย มีแต่ตัวดีๆเนี่ย rebirth นี่ต้อง rebirth ยังไง เฮ้ยไอ้นกชมพูมานี่เลย
Fluri Flura.
นั่นไงปรมปรมปัตตปรมปรมปรมปัตตปรมปุจิโนซเซเซซิโนทาลาลีทาลาลีทาลาลาทาลาลีทาลาลาทาลาลีทาลาลาคาปูชิโนซาซิโนตบตบอุ้ยสนุกตรงที่ต่อยกันได้นะ
Lionel Cactuseli.
โอเค โอเค พี่ก็ทำการเก็บเงินไปเรื่อย คุณโพจะอะไร คุณโพจะยังไง จะยังไง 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 ทุบหมด ตอนนี้ทุบหมด อย่าเขียนนี่ เอายังไง อย่า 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 อุ้ย เขาจะเข้ามาขโมยแล้ว ต้องรีบล็อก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  โอเค อุ้ย จะยังไง จะยังไง ทุบหมดอะตอนนี้ อันนี้ อู้ ฐานใครไม่รู้อ่ะ 250K อ่ะ ตัวนี้ไปเลย
Tim Cheese. Blueberrini Octopusini.
อะไรนะ ปั้นมานี่ ไม่อะ ตรงนี้มีแต่ตัวได้เงินดี เราจะยังไม่ลบนะ ไอ้นกตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไร เก็บไปก่อน ตัวนี้ก็ได้ช้า ไม่น่าเอามาเลย ฮะอะไร ไม่ ฉันไม่อยากเป็นลูกรักเกมนี้ โอ้ ตัวนี้ไม่ดีเลยลบทิ้งเลย เหลือแค่ตัวนี้
Ballerina cappuccina.
ก็ดีอยู่ ตัวนี้เงินช้าออกไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บเงินเรื่อยๆ 1K ไม่ต้องมาเฝ้าเลย ไม่ต้องเฝ้า มีอะไรจะให้กันได้ด้วยเหรอเกมนี้ ล็อกก่อน ไม่ต้องบิน ขึ้นสูงอย่างใครเขาวิตัวนี้ดี แน่นอนเอาไปเลย
Pipi kiwi.
ทุ่งทุ่งทุ่ง คิสโน
Tung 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 sahur.
ทุ่งทุ่งทุ่งสีชมพูดีมาก นี่เหรอ ไม่ได้ เข้าไปไม่ได้หรอก พี่ว่าพี่เข้าไปไม่ได้
Tung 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 sahur.
มันมีมือตบให้เราตบกันด้วยเหรอเนี่ย เกมโคตรดีอะ19แล้วเหรอ ล็อกล็อกเก็กเก็กเก็กกกก พี่สามารถ rebirth ได้แล้วนี่ พี่ได้ไอ้เจ้าทิปปี้ทิปแล้วทูทูทูแล้ว แต่ว่าเงินพี่ยังไม่ครบ1 ล้านเลย ทำยังไงดี เราจะต้องเอาเงินให้ใคร ทิปทิปประชับประชับประชุบปิชุบปิชิปปิชิปปีตัวนี้ได้เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลบทิ้ง ตัวนี้ดี ตัวนี้ไม่ดีเลย ปึ๊บ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ไม่ดีลบทิ้ง ตัวนี้ก็ไม่ดี ต้องการประมาณเป็นหลักร้อย นี่ อันนี้ดี อันนี้ ตุงตุงตุง
Lionel Cactuseli.
ตุงตุงตุงสะอุเลย เหลือแค่ทุงทุงทุงสีชมพูนะ ต้องหาทุงทุงทุงสีชมพูอีก
Brr Brr Patapim.
ตัวลาลีตัวลาลีอุ้ยตัวกล้วย
Bananita Dolfinita.
กล้วยสีสวย
Bananita Dolfinita.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยทำไมอ่ะ
Bananita Dolfinita. Bananita Dolfinita.
โอ้ยแย่ไหม ไม่ ไม่ โอ้โหวิโตโน่อะ ร้ายกาจนะร้ายกาจ ขโมยของฉันทำไมร้ายกาจ โอ้โห ตัวกลายเป็นหิน เดี๋ยวมีคนมาขโมย ไม่ต้องมาดู <laughs> อุ้ยโคตรสนุก ตบตบเปียเปีย วู้ อันนี้จุปิจิปิจุปะจะปะจุปิจุปิจุปะจุปะเบกะกุกิกุกิกุกิบูบู ตัวเมื่อกี้แพงอ่ะ
Svinina Bombardino.
หมูนี้ไปเลย เจปีซีปีอู้อู้อู้
Bombomini Gussini.
อู้ไม่ได้ไม่มีเงินน่ะโอ้โห โอ้ไม่มีเงินโอ้โหต้องเข้าไปเอาให้ได้ ฮิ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 ต่อกัน EP 2นะ